อ๋อ เขาจะมีหนังสือเชิญไปที่อำเภอศรีขอรภูมิท่านผู้ชมสาวนัชชา ยี่สิบหกเหรออ๋อ ทีมงานของสาวนัชชาท่านผู้ชมรู้สึกว่า เข้มแข็งแล้วก็น่าจับตาอย่างยิ่งทีเดียวนะครับท่านผู้จัดการแล้วก็ผู้ใหญ่ทีมงาน
ตำรวจใจรัก
นี่นะครับโอ้
ตำรวจมาพายเรือนะคิดดูใจรักแค่ไหนเนี่ย
เหรอครับนั่นน่ะสิเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพก่อนเมื่อกี้แล้วนะ หนึ่งสอง ขอบคุณมากมายเลยสำหรับที่เป็นกำลังใจให้ทีมงานน้องๆเนาะดูสิ ก็ฝากติดตามด้วยสาวนัชชาอีกลำอะไรลำหนึ่งอีกลำอะไรนะ
ไอ้นางสาวนัทนัชชา
นัช สอง สุดจับตาดู
ชานัท
อ๋อ
นะมาเมื่อกี้
นั่นกำลังมาเนาะ เมื่อกี้เมื่อกี้ชนะเนาะ เหลือสองร้อยผู้ชม เนี่ยดูบรรยากาศตอนล่าสุดนะครับ อันนี้ทีมงานของฝีพายนะครับ ฝีพายของสนัชชา ฝากติดตามให้กำลังใจ สาวนัชชาด้วยนะครับ
เดี๋ยว ปอกมันอย่าปอกแปะปอกแปะเด้อไปดิ
อีกลำหนึ่งกำลังมาท่านผู้ชม สนามดีมาก อันนี้ทีมเรือ กู้ภัยท่านผู้ชมกำลังตรวจตราความเรียบร้อยในสนาม <coughs> ท่านกำลังเข้ามาแล้วเมื่อกี้ชนะท่านผู้ชมชนะ ชนะเออไม่ใช่ที่เข้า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 รอบ นะครับ เป็นสองลำด้วยกันนะครับทีมงานเข้มแข็งมาก เหนื่อย มีแต่ ดูในท้ายท่านผู้ชมในท้ายอ่ะสุดยอดเลย ได้ตังค์แล้ว นี่ได้แล้วรางวัล ได้รางวัลท่านผู้ชม สุดยอดเลย เก่งมากๆเลยท่านผู้ชมเก่งจริงๆนั่นนะกองเชียร์ เนี่ยเป็นทีมงานของทีมเรือ สองลำเคียงคู่กันท่านผู้ชมสุดยอดสองลำนี้คือต้องจับตาดูให้ดีว่าความมันในลำสนามนี่ไม่ด้อยกว่าทีมอื่นเลยรู้สึกว่ามาแรงมาดีอย่างยิ่งทีเดียวท่านผู้ชมสาวนัชชา สาวกัลยากรท่านผู้ชมเป็น เรือที่น่าจับตามองในชั่วโมงนี้ไม่ด้อยกว่าทีมอื่นเลยท่านผู้ชมกินขาด วิ่งเร็วแรงด้วยนะผู้ชมตอนนี้ก็มาพักพักเบรกรอ ในคิวถัดไปด้านนู้นจะมีกองเชียร์อยู่นะผู้ชม
ถ้าอยู่น้ำเงินเองเองใส่ใส่ธงขาวธงขาวเลย อันนี้ก็ต้องเบียดเบียดธงเหลืองมาตลอดเลย ถ้าอยู่ธงเหลืองกันถ้าถ้าถ้าอยู่เข้ามานี่เลย
ตอนนี้ช่วงพักทิ้งทิ้งช่วงท่านผู้ชมเดี๋ยวรอคู่ถัดไปก็เลยทีมเรือก็มานั่งรอ เพื่อที่จะทำการเข้าแข่งขันในรอบถัดไปท่านผู้ชม
เปลี่ยนอัพเพื่อนหนึ่งไทย มันสบายแล้ว
ในรอบข้างบนท่านผู้ชมจะนั่งอยู่รอบริมตลิ่งแล้วก็ชมกองเชียร์ของด้านบนท่านผู้ชม
ดีแล้วมันใช้หนูแดง
ตรงโค้งท่านผู้ชมมีปัญหาตรงล่องลู่น้ำแดงจะ มีปัญหานิดหน่อยท่านผู้ชม นั่นมาลำเดียวด้วยสิ เอ้า ทำไมมันงั้นอ่ะ ดูสิท่านผู้ชม เอาสองลำนี่ เมื่อกี้ไปเออท่านผู้ชมดูสิคู่นี้น่ะ เอาท่านผู้ชมดูคู่นี้สิ ลู่น้ำน้ำแดงมีปัญหาแน่นอนเลยมัน น้ำเงินน่ะจะได้เปรียบ อันนี้สี่เป็นเรือหาปลาท่านผู้ชม เป็นเรือหาปลา ฮะ เรียบร้อย โอ้ <laughs> สนุกมากท่านผู้ชม ครึกครื้นคึกคักมากมายนะครับ นั่นก็เป็นเรือกู้ภัยก็ตามมาติดๆเพื่อดูแลความปลอดภัย โอเคท่านผู้ชมคลิปนี้ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ
เราชนะแล้วเราชนะแล้ว ไม่จะพออยู่รู้น้ำเงินจะพอมาทำไมแดง